วยคุ้มนั่งสบายไปกันทั้งครอบครัวต้องคันนี้เลยครับ New Altis เข้ามาใหม่ คันนี้ได้ปลายปี สิบเก้า แล้วนะคันนี้นะครับโฉมนี้ช่วงล่างนุ่มๆนะครับแบบ double wishbone แยกอิสระ คันนี้รถสวยไมล์แค่ เก้าหมื่น นะ เข้ามาใหม่ปี สิบเก้า ปลายปี ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ แปดพันเก้าร้อย ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ แปดพันเก้าร้อย นะ แต่ได้ช่วงล่างนุ่มๆนะครับเบาะ bucket seat ผิวสัมผัสแบบ soft touch ภายในนะครับแอร์ดิจิตอลเป็นแบบ auto และเชื่อมต่อบลูทูธนะ ฟัง YouTube Music ฟัง Spotify ในรถชิลๆสบายๆ แบบไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริม ด้านหลังล่ะเบาะ two-tone สะอาดสะอ้านแบบนี้ มีแอร์หลังให้ด้วยนะ คนหลังก็นั่งสบาย ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ แปดพันเก้าร้อย ถูกกับป้ายแดงอ่ะ สามแสนห้าหมื่น ใครกำลังมองหาอยู่ New Altis คันนี้โคตรน่าใช้ อึดๆ ถึกๆ ทนๆ ใช้ยาวๆอีกหลักสิบปีคันนี้ รีวิวให้ละเอียดดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจอัลติสมือสองทุกคนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีนะครับคลังรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรี มีให้พี่เลือกชมเลือกใช้นะครับ มากกว่า สี่ร้อย คัน เฉพาะอัลติสเนี่ย มีประมาณสัก หกสิบ คัน ถ้าสนใจอัลติสนะครับ ดูช่องนี้ช่องเดียวครบจบเลยนะครับ คัดรถอัลติสมือสองคุณภาพเกรด A นะครับ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไมล์ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายโอนได้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับซื้ออัลติสมือสองซื้อกับเป็กเพชรยนต์วันนี้นะครับมีอัลติสมือสองเข้ามาใหม่ สวยๆแบบนี้ใครกำลังมองหาตัว New เลขไมล์แค่ เก้าหมื่น อ่าได้ปี สิบเก้า นะ สิบเก้าปลายปีเลขไมล์แค่ เก้าหมื่นสี่พัน นะครับ เครื่องไม่ช้ำนะขับต่อได้อีกยาวๆหลักสิบปีนะ แล้วโฉมนี้นะครับ เรื่องของตัวถังเนี่ยความปลอดภัยของเขาดีขึ้นนะ ถูกพัฒนามาจากโฉม Minor Change ปี สิบแปด ปี สิบเจ็ด ประมาณนี้นะครับ ช่วงล่าง Double Wishbone นะครับแยกอิสระซ้ายขวานุ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ภายในนะครับมีแอร์หลังนะ ใครมองหารถที่มีผู้โดยสารนั่งทางด้านหลังบ่อยๆนะ มีแอร์หลังให้แล้วนะครับ แล้วก็เบาะผิวสัมผัสแบบ soft touch นุ่มๆ ราคาพิเศษด้วยนะ เพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ แปดพันเก้าร้อย ไมล์แค่ เก้าหมื่นสี่พัน นะ ใครกำลังมองหาอยู่ รีบ add ไลน์หาผม ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง หรือโทร ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ มาครับ เริ่มต้นที่ด้านหน้านะครับ กระจังหน้าของเขาจะเปลี่ยนไปแล้วนะ จะเป็นโฉมนี้ นี่โคมไฟนะ จะได้เป็นโคมไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะครับ นี่ ไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะ รวมแสงแล้วยิงเป็นเส้นตรงได้ความยาวนะ ในการส่องสว่างนะ ไฟ daylight ยังมีให้เหมือนเดิมเป็น แอล อี ดี สอง เม็ดแบบนี้ทั้งซ้ายและขวานะครับ สามเหลี่ยมโคมนะ ฝากระโปรงสวยๆเลย นี่สามเหลี่ยมโคม อันนี้เป็นรถเพิ่งเข้านะครับ เพิ่งเข้านะ ล้างน้ำเปล่าแล้วก็มาถ่ายให้พี่ๆรับชมแบบนี้ โคมไฟต่างๆ ใสๆเงาๆใหม่ๆเลยกันชนหน้านะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีเป็นพลาสติกนะ เป็นออกสีดำด้านนะครับ คาดยาวแบบนี้ ทะเบียนสวยด้วยนะ เก้า กช เก้า สามเก้าหนึ่ง นะใครมองหารถทะเบียนสวยๆแบบนี้นะครับเป็นรถเช่าหมดสัญญานะครับข้อดีนะครับของรถเช่าหมดสัญญาคืออะไรหนึ่งเลย เข้าศูนย์เช็คระยะทุกหมื่นโลเคลมประกันถ้ามีอุบัติเหตุเนี่ยเขาต้องเคลมปอนหนึ่งซ่อมห้างเท่านั้นดังนั้นเราจะตรวจสอบที่มาที่ไปของมันได้อย่างชัดเจนซึ่งรถพวกเนี้ยเรามีฝ่ายจัดซื้อนะครับตรวจสอบมาแล้วว่าต้องไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับไมค์กอไมค์ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายนะครับโอนได้ล้านเปอร์เซ็นต์อ่ามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับโป่งซุ้มล้อฝั่งนี้แนบชิดสนิทนะได้ยางของกู๊ดเยียร์ล้อแม็กสิบหกนิ้วนะครับเป็นล้ออลลอยนะสิบหกนิ้วข้อดีนะของตัวเนี้ยล้อสำรองก็เป็นล้ออลลอยนะไม่ใช่ล้อกระทะเหมือนโฉมปีสิบเจ็ด สิบแปดนะครับแล้วก็มีดิสเบรกให้แล้วทั้งสี่ล้อนะครับยางของกู๊ดเยียร์ อ่ะกระจกพับข้างนะครับและปรับไฟฟ้าอ่ะตัวนี้นะครับเขาจะมีแถบโครเมียมตัดอยู่ด้านบนถ้าเป็นตัวปีสิบเจ็ด สิบแปดอาจจะตัดอยู่ด้านล่างก็จะถูกเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆแต่คันนี้นะครับ อีกหนึ่งจุดนะที่ซื้อได้กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะครับก่อนถ่ายเนี่ยผมเดินเช็คแล้วกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานคันนี้รถสวยซื้อได้ฟันธงนะครับใครนำมองหา Altis ตัว New นะครับช่วงล่างนุ่มๆเบาะผิวสัมผัสแบบ soft touch นั่งสบายๆฟังก์ชันมาตรฐานมีให้ครบนะครับแนะนำคันนี้เลยสามเหลี่ยมคมนะครับผมยืดเดินออกมาสักสองสามเมตรนะ บนอ่า สามเหลี่ยมบนแล้วก็ล่างนะครับแนบชิดสนิทแบบนี้นะครับไม่มีร่องรอยลักยิ้มนะไม่มีรอยบุบอ่าให้ดูนะมุมแบบนี้นะจะได้เห็นได้ชัดโป่งซุ้มล้อหลังแนบชิดสนิทแบบนี้สวยๆเลยนะครับด้านหลังนะโคมไฟนะเปลี่ยนแบบใหม่แล้วนี่มันแบบนี้แล้วก็มีตัว texture นะครับสีออกโครเมียมนะแต่เป็น texture ด้านๆแบบนี้นะครับสวยเลยนะไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี โลโก้ Corolla Altis ต่างๆอยู่ครบๆนะครับทะเบียนสวยนะเก้าสามเก้าหนึ่งนะเก้ากชเก้าสามเก้าหนึ่งใครเรามองหานะครับไมล์ต่ำแสน เข้ามาแล้วนะครับสำหรับตัว Altis ตัวใหม่นะตัว New นะครับสวยๆแบบนี้นะครับไม่อยากพลาดการสนใจ แอดไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง นะครับถ้าเป็นเรื่อง Altis นะครับก็ต้องช่องนี้นะครับช่องเป็ก Altis มือสองนะรีวิว Altis ให้พี่รับชมนะครับรถสวยเข้าใหม่เนี่ยถ่ายเป็นคนแรกๆอย่างแน่นอนผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่เพชรยนต์นะครับสนใจรถมือสองสามารถติดต่อผมได้ที่เบอร์ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ซีลซิลิโคนนะครับสปอตเม็ดอาร์คนะครับไฟท้ายแท้เดิมไทโคอิโตะด้านบนนะครับซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบๆอันนี้เป็นสีด้านๆแบบนี้คือเป็นสีเดิมโรงงานรูระบายอากาศเวลาขึ้นรูปเหล็กอยู่ครบๆเลยนะครับนี่ฝั่งนี้นะครับไฟท้ายแท้เดิมนะของยี่ห้อนี้ถ้าของก๊อปเนี่ยของไต้หวันเนี่ยจะเป็น ที วาย ซี นะครับอันนี้ก็คือไทโคอิโตะจากเดิมเดิมโรงงานจากป้ายแดง อ่ะกระจกหลังต่างๆนะครับของแท้ของเดิมสปอตเม็ดอาร์คนะครับซอกต่างๆไม่มีร่องรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์มาอย่างแน่นอนนะครับผมรีวิวคลิปให้ละเอียดเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองนะครับดูแล้วสามารถตัดสินใจทางออนไลน์ได้เลยนะรีวิวด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับตรงไปตรงมาอ่ะผมผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐานตรวจสภาพและประเมินรถมือสองมานะครับดูรถเป็นนะมีใบ certificate นะครับมีใบรับรองการตรวจสภาพรถยนต์นะครับสบายใจได้ซื้อรถทั้งทีซื้อกับคนที่ดูรถเป็นนะครับอ่ะนี่ครับด้านหลังนะครับอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะ ครบสมบูรณ์นะครับครบสมบูรณ์ยางน่าจะเคยใช้มาบ้างเล็กๆน้อยๆนะสำหรับยางสำรองอุปกรณ์ต่างๆ และที่สำคัญที่บอกไปนี่ครับล้อสำรองของเขาเป็นล้ออัลลอยนะ ไม่ใช่ล้อกระทะนะเป็นล้ออัลลอยเหมือนกับที่ใช้อยู่เลยนะครับเปลี่ยนเนี่ยมันจะไม่ดูแตกต่างแล้วนะครับเป็นแบบว่าเป็นกระทะนะ อันนี้ก็คือล้ออัลลอยนะครับสำหรับโฉมนี้ได้ล้อสำรองที่มันแตกต่าง ได้เป็นล้อเป็นล้อเดิมๆเลยนะครับ เรื่องของระบบ aerodynamic นะคันนี้มันดีขึ้นสังเกตนะครับ สามเหลี่ยมคมของเขาเนี่ยออกถูกออกแบบมาด้วย รองรับในเรื่องของ aerodynamic นี่มีแม้กระทั่งตรงนี้ครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเขายังมีเลยนะ ด้านหลังนะครับล้อก็สวยๆนะครับไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะครับ body ฝั่งนี้นะยืนห่างออกมาสักสามเมตรนี่สวยๆนะครับสันเหลี่ยมต่างๆนะครับไม่มีร่องรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์ อ่ะซื้อได้นะครับโอนได้ล้านเปอร์เซ็นต์คันนี้เชียร์เลยนะใครกำลังมองหาอัลติสตัว new นะไว้ใช้งานสักคันนะช่วงล่างนุ่มๆเบาะนั่งสบายๆมีแอร์หลังมีแอร์ดิจิตอลออโต้ความปลอดภัยนะครับแอร์แบ็กมีให้เจ็ดใบและโครงสร้างรถของเขานะครับก็จะเป็นโครงสร้างตัวใหม่นะครับที่ปลอดภัยมากกว่าเดิมนะครับมีระบบเสริมแรงมีระบบการลื่นไถลนะครับแล้วก็เรื่องของศูนย์ถ่วงของเขามันจะต่ำลงนะทำให้การโค้งของรถเนี่ยน้อยลงนะครับเวลาขับเร็วๆหรือเลี้ยวเร็วๆอ่ะด้านในนะสำหรับปีสิบเก้าจะได้เป็นสีครีมตัดกับสีเทาเข้มแบบนี้ <coughs> นี่ครับครีมตัดเทาเข้มนะครับกระจกพับข้างและปรับไฟฟ้าอยู่ตรงนี้แล้วนะแล้วก็ปรับเป็นแบบใหม่เป็นแบบจอยสติ๊กนะครับตรงนี้ก็เป็นเฉดสองสีแบบนี้สวยนะด้านบนเป็นวัสดุบุนุ่มนะครับที่บอกไปนี่เบาะเป็นผิวสัมผัสแบบ soft touch นะครับเป็นเบาะ bucket seat นะใครนึกถึงเก้าอี้ gaming นะเป็นแบบนี้เลยนะครับพวก S Sport อ่ะของปีสิบแปดก็เป็นเบาะคล้ายๆแบบนี้แต่อันนี้จะได้ผิวสัมผัสแบบ soft touch อันนี้เดี๋ยวเราเอาไปฟอกนะครับเอาไปทำความสะอาดให้นะปรับสภาพเพชรยนต์นะขายรถปรับสภาพพร้อมใช้ไม่ได้ขายรถเดิมๆนะครับเข้ามาล้างขายไม่ใช่นะเราปรับสภาพให้พร้อมใช้แล้วนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปสตาร์ทไปดูภายในกัน ไมล์แค่เก้าหมื่น โฉมนี้นะครับผู้สตาร์ทจะถูกย้ายออกมาอยู่ฝั่งซ้ายแบบนี้แล้ว นะ อ่ะขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะครับปิดเพลงก่อนนี่ครับเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับเป็นแบบใหม่เนาะดูง่ายขึ้นนะครับก็จะมีอุณหภูมินะครับแล้วเวลาเราขับนะเมื่อกี้ผมไปลองขับวนรอบบริษัทนะครับพวกโหมด eco ต่างๆเราจะมีเกณฑ์วัดเลยนะครับก็ใช้งานง่ายขึ้นนะไมล์แท้ไมล์เดิมไมล์แค่ เก้าหมื่น นะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะนุ่มๆแบบนี้นะหุ้มนุ่มๆนะครับตรงนี้รับสายวางสายได้นะแล้วก็ตรงนี้นะครับแอร์นะสามารถปรับแบบดิจิตอลเป็น auto ได้มันจะคำนวณแรงลมให้เรานะครับตรงนี้ก็เป็นโหมดต่างๆใช้งานง่ายมากนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็น วิทยุนะครับรองรับ เอ็ม พี สาม ต่างๆนะครับปรับโหมดต่างๆได้รับสายวางสายตรงนี้ได้ตรงนี้มีที่วางของกระจุกกระจิกนะครับเกียร์เป็นแบบเกียร์ถุงนะหุ้มหนังแบบนี้ระบบการลื่นไถลมีนะครับเกียร์เป็นเกียร์ Super ซี วี ที ไอ นะครับเป็นเกียร์ตัวใหม่ด้วยนะเป็นแบบเกียร์ถุงแบบนี้นะ change แบบ Fuel Shiftronic นะครับแทนการใช้ Paddle Shift ได้อ่ะกุญแจแบบ Smart Entry นะครับเป็นเซ็นเซอร์ นี่เปิดท้ายได้นะครับ แล้วก็แค่เดินไปจับที่ตัวเปิดประตูรถแต่เราพกกุญแจไว้มันก็เปิดแล้วไม่ต้องกดสวิตช์นะแล้วก็นี่ครับ ด้านตรงนี้นะข้างๆมีที่วางแก้วน้ำเบาะข้างแน่นๆ ตรงนี้เป็นวัสดุบุนุ่มทั้งหมดนะครับวัสดุบุนุ่มทั้งหมดนะ texture เขาดี ด้านบนนะไฟเฟยเปิดได้ปกตินะครับเบาะด้านข้างนะเบาะ bucket seat ใหญ่ๆ แบบนี้นั่งสบายแน่นอนนะครับความปลอดภัยล่ะแอร์แบ็กมีให้เจ็ดใบคู่หน้าที่เสา A นะครับแล้วก็ที่ขาคนขับข้างหน้า ห้า ข้างหลัง สอง นะแอร์แบ็กรอบคันนะเทียบเท่ารถราคาเป็นล้านเลยนะคันนี้ราคาป้ายแดง แปดหกเก้า นะตอนนี้แค่ ห้าหนึ่งเก้า นะราคาลงไป สามแสนห้าหมื่น นะครับได้รถสวยคุ้มค่านะประหยัดอึดๆถึกๆทนๆภายในล่ะมีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้อยู่นะนี่มี power outlet ให้อีกหนึ่งจุดมีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้นะครับตรงนี้ก็เป็นวัสดุแบบ texture แบบผิวนุ่มๆนะวางศอกอะไรเงี้ยต่างๆผมว่ามันนั่งสบายนะครับใครกำลังมองหานะครับ Altis ไว้ใช้งานสักคันผมมองว่าคันเนี้ยครบจบนะครับเอาไปใช้งานต่อได้ยาวๆนะครับ อ่ะ นี่ครับด้านหลังนะครับเป็นสี two-tone นะดูสะอาดสะอ้านดูกว้างขวางนะครับด้านหลังก็เบาะก็ยังตึงๆอยู่เลยนะเดี๋ยวทำความสะอาดให้เดี๋ยวฟอกให้ใหม่นะครับเก็บงานให้นะอันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะครับยังไม่ได้เก็บงานทำสปารถรองรับนี่ครับคาร์ซีทเด็ก ISOFIX ครับ belt มีให้สามจุดแล้วนะครับและที่สำคัญโฉมเนี่ยที่หลายๆคนชอบเนาะ ถ้าใครมีครอบครัวนะครับนั่งหลังบ่อยๆเด็กนั่งผู้ใหญ่นั่งมีแอร์หลังนะปรับอุณหภูมิปรับนี่ครับความแรงแรงแรงของลมได้อ่ะประมาณนี้เป่าจิงโจ้มีให้นะครับด้านหลังนั่งไปเนี่ยเบาะบอกเลยว่าผิวสัมผัสมันเป็นแบบ soft touch มันจะนุ่มๆนะครับมันจะดีกว่าตัวเก่าที่เอ่อมันจะเป็นกระด้างกระด้างแต่ถ้าพูดถึงเรื่องความทนนะตัวเก่าเบาะทนกว่านะครับผิวมันหนามันทนแต่ตัวนี้จะได้ความนุ่มนั่งสบาย มองไปข้างหน้าเป็นไงบ้างครับสวยไหมครับ นี่ two-tone นะตัดแบบนี้นะครับและที่สำคัญรถหน่วยงานข้อดีของเขาคือห้ามเจิมนะครับด้านบนเพชรพรมเพดานสะอาดสะอ้านแอร์แบ็กหลังที่อยู่ตรงนี้นะครับแอร์แบ็กหลังอยู่ตรงนี้อ่ะใครกำลังมองหานะครับไม่อยากให้พลาดกันนะ add ไลน์เข้ามา ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง นะครับหรือโทร ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ มาครับเดี๋ยวผมพามาดูโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของตัวรถคันนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ แปดพันเก้าร้อย นะราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ สองจุดเจ็ดเก้า ผ่อนยาวๆเจ็ดปี สี่จุดเจ็ดเก้า นะครับจะผ่อนอยู่ประมาณสัก แปดพันเก้าร้อย นะครับมีเดี๋ยวมี Apple Auction นะครับมาตรวจรถให้อีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดมีอะไรบ้างนะครับบอดี้ภายนอกแบบที่ผมตรวจนี่แหละอ่าแล้วก็ห้องโดยสารภายในนะครับว่าโครงสร้างมันเดิมไหมนะแล้วก็ ระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์ที่สำคัญขาดไม่ได้คือโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมตรวจให้หมดสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดแล้วมีเป็นใบผลการตรวจให้นะครับเป็นบริษัทมาตรฐานนะฮะบริษัทชั้นนำในการตรวจรถของประเทศไทยนะครับก็ ผมก็ตรวจให้ก่อนแล้วนะครับแล้วคันไหนซื้อได้ซื้อไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวบอกกันนะครับมาดูภายในกัน นี่ครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันนะครับพวกสติ๊กเกอร์เนี่ยเรียบๆแบบนี้เลยนะหัวน็อตตรงนี้ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยขยับใดๆนะครับสนใจก็ add ไลน์หาผมได้นะ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง อ่ะมาดูโครงสร้างหลักกัน ดูตรงนี้นะครับว่ามันพลิกคว่ำหรือเปล่า สปอตเมนอาร์คต่างๆไล่เรียงกันไปแบบนี้นะครับรถสวยคุณภาพดีนะครับ ซื้อกับเพชรยนต์ ซื้อรถมือสองทั้งทีนะครับ ซื้อกับบริษัทที่ไว้ใจได้มีมาตรฐานนะครับ ขายมาแล้วนะ เดือนหนึ่งเนี่ยประมาณร้อยกว่าคันนะครับ ก็มีมาตรฐานดีนะครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้นะมินบุรีนะที่ดินกว่าห้าไร่เป็นที่ของคุณวชิระนรงค์เพชรเจ้าของบริษัทเองนะครับ ไม่ต้องกลัวย้ายหนีนะครับ ไม่ต้องกลัวย้ายหนีอ่ะ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับคันนี้รถสวยซื้อได้นะครับ นึกถึงอัลติสมือสองนึกถึง Channel เป็กอัลติสมือสองเท่านั้นนะครับ ดูช่องเดียวครบจบนะ ดูกันไปเพลินๆนะครับ รีวิวแบบตรงไปตรงมา แกะให้ดูละเอียดนะครับ เพราะว่าลูกค้าผมเนี่ยส่วนใหญ่ต้องยอมรับเลยว่าไม่ได้อยู่กรุงเทพมหานคร นะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะ อยู่บางทีอยู่ภาคใต้อยู่ภาคเหนือเนี่ย ผมจะพยายามรีวิวให้ละเอียด feel เหมือนกับมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองนะครับ ลูกค้าบางท่านนะครับ มาแล้วบอกว่าสามารถเลือกได้แบบสบายใจนะครับ เพราะว่าเขาดูรีวิวมาแล้วนะแบบนี้นะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมหลังคงหลังคานะ ไม่มีรอยบุบนะสวยๆแบบนี้นะครับ ไม่อยากให้พลาดการเข้ามาใหม่แล้วไมล์ต่ำแสน แต่ราคาแค่ ห้าหนึ่งเก้า นะครับ ฟรีดาวน์นะ ผ่อนแค่ แปดพันเก้าร้อย อ่ะหัวน็อตซอกฝั่งนี้เดิมๆ ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยขยับเลยนะครับอ่ะแผ่นเพลทนะนี่ครับ เดือน Sep ปี สิบเก้า นะ เป็นรถปลายปี สิบเก้า แล้วนะครับ ใครกำลังมองหาอยู่ก็ add ไลน์หาผมได้ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ นะครับ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับ รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับไมล์กอไมล์ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายนะ สนใจอัลติสตัว New นะครับ ตอนนี้มีอยู่มาสัก สามสี่ คันนะ สีขาวไมล์แสนหนึ่งนะครับ ราคาเท่ากันเลย ห้าหนึ่งเก้า อ่ะ แล้วก็มีสีบลอนด์นะครับ ไมล์แสนหนึ่งเหมือนกันนะ ราคา ห้าหนึ่งเก้า เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นถ้าเลือกก่อนก็เอาคันนี้ นะครับ เอาคันนี้ไมล์เก้าหมื่นราคาเท่าไมล์แสนหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดด้านหน้าให้ดู สำหรับด้านหน้านะครับ อ่ะอันนี้รถมันเพิ่งเข้านะ ยังไม่ได้เก็บงานนะครับ มันจะมีรอยเลอะๆบ้างนะครับ เดี๋ยวเก็บงานให้นะ อีกหนึ่งจุดนะของโฉมนี้นะครับ จะไม่มีเป็นตัวครอบที่เขียนว่า Dual วี วี ที ไอ แล้ว แต่เป็นเครื่องยนต์ยังเป็นบล็อกเดียวกันกับตัวนู้นนะ ตัวปี สิบแปด ตัวตัวนู้นนะครับ แต่ไม่มีฝาครอบแล้ว เพราะว่าเรื่องของ Aerodynamic ของฝากระโปรงรถเนี่ยของเขาจะ ดูลู่ลงนะครับ ก็เลยทำโปร่งๆเหมือนตัวเก่าไม่ได้นะ เรื่องของ Aerodynamic นะครับทำให้มันมันพื้นที่มันไม่พอที่จะใส่ฝาครอบนะครับ แต่ก็ไม่มีผลต่อการใช้งาน เครื่องยนต์เป็นบล็อกเดียวกันอ่ะให้ดูหัวน็อตฝั่งนี้นะ คมๆเดิมๆ ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยขยับ เช่นเดียวกับน็อตซอกแก้มนะครับ เบ้าโช้คนะ สปอตเมนอาร์คอยู่ครบๆไล่เรียงกันไปนะครับ ฝั่งนี้ไฟหน้าแท้เดิมนะของไทโคอิโตะแบบนี้ นี่นะครับ อันนี้นะครับเฉดเดียวเดิมนะครับ คานข้างนะ คานหม้อน้ำข้างนะ ปั๊ม หนึ่ง แอล นะครับ หนึ่ง อาร์ ฝั่งนี้นะครับ อยู่ครบครบนะครับ อยู่ครบครบ หนึ่ง แอล หนึ่ง อาร์ นะครับ ไฟหน้าแท้เดิมทั้งสองฝั่ง หัวน็อตฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยขันนะครับ เช่นเดียวกับน็อตซอกภายใน อ่านะครับสันเหลี่ยมคมของฝากระโปรงนะครับแนบชิดสนิทซีลซิลิโคนรูระบายอากาศต่างๆอยู่ครบๆไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยโป๊ไม่มีรอยทำใหม่นะคันนี้รถสวยซื้อได้นะครับใครกำลังมองหาอยู่สติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบๆห้าจุดสติ๊กเกอร์มกสติ๊กเกอร์คำเตือนข้อระวังต่างๆนะครับซีลซิลิโคนสปอตเมนอาร์อยู่ครบๆอ่ะตาปั๊มล่ะตาปั๊มโตโยต้าก็อยู่ครบๆนะสำหรับโฉมปีสิบเก้าขึ้นไปแต่ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะคันนี้รถสวยซื้อได้นะเครื่องยนต์ปกติตะกี้ผมลองขับแล้วนะคันนี้ช่วงล่างนุ่มสบายนะครับใครกำลังมองหารถมือสองสักคันนะผมแนะนำคันนี้นะครับ New Altis ปีสิบเก้านะรถปลายปีนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวผ่อนแค่ แปดพันเก้าร้อย นะเลขไมล์ เก้าหมื่นสี่พัน สนใจคันนี้ แอดไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง หรือโทร ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาด้านการจัดไฟแนนซ์นะครับนึกถึงอัลติสมือสองนึกถึงเป็กเพชรยนต์นะรีวิวมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าร้อยคันนะทำช่องมาจะสองปีแล้วนะครับผู้ติดตามเกือบ หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วนะต้องขอบพระคุณมากๆนะครับก็กดไลค์กด subscribe ไว้ไว้นะครับจะได้ไม่พลาดรถสวยเข้ามาใหม่แบบนี้วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ